สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้ำตาลมียางรถแทรกเตอร์มือ 2 เข้าใหม่สภาพสวยๆ ขอบ 26 มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ 13.6-26 บอกได้เลยว่าสวยนะ ตัวนี้สวยเลยนะคะรหัสสินค้า 211 นะคะ สนใจตัวนี้แจ้งน้ำตาลมาได้เลย 211 ไม่ส่งผิดคู่ผิดเส้นอย่างแน่นอนนะ แจ้งรหัสตัวนี้กันเข้ามานะ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านเรามีรหัสติดอยู่ทุกตัวนะคะ ไม่ส่งผิดคู่ผิดเส้นอย่างแน่นอน ตัวนี้ยี่ห้อโอตานินะคะ F35 เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้ ไม่ใช่ยางหล่อดอกนะคะ ขนาด 13.6-26 ใส่ล้อยางหลังรถแทรกเตอร์ขนาด 45 ถึง 51 แรงม้า ตัวนี้ไม่ปะไม่รั่วนะคะ สภาพดีมากๆเลย ขอบกระทะไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ เนื้อยางค่อนข้างสดเลย และก็ดอกยางสวยด้วยนะคะ ดอกยางสวยด้วยเนาะ พี่ๆท่านใดที่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้นะคะ น้ำตาลให้ไปเลยนะ รหัสตัวนี้ 211 นะ ให้ไปในราคาคู่ละ 7,900 บาทค่ะพี่ๆ 7,900 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลย ราคานี้น้ำตาลส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะ 7,900 บาท รวมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยเนาะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองหงจังหวัดกำแพงเพชร มารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ น้ำตาลก็จะลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปเนาะ ตัวนี้นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพยางสวยนะ สภาพยางสวยเลย รหัส 211 แจ้งน้ำตาลกันเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ชมเนาะ อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปตรงปกอย่างแน่นอนนะ ได้ไปตรงปกแน่นอนนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ สนใจก็ทักทายหาน้ำตาลได้เลย หรือว่าอยากได้คู่หน้า8-18 ตอนนี้ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเนาะ คู่หน้าคู่หลังสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะตัวนี้ 211 สภาพสวยๆเลยค่ะ